สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา อยู่กับดิฉันชุติมาอุดมพงศ์สุขค่ะ บ่ายวันนี้นะคะเรามาเริ่มต้นกันที่เทศบาลเมืองแสนสุข ร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส และสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ จัดกิจกรรมโครงการการพัฒนาพื้นที่ชายหาดบางแสน ให้เป็นพื้นที่ท่องเที่ยวต้นแบบ ส่งเสริมการลดปัจจัยเสี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และยาสูบ ดร.สุปรีดาอดุลยานนท์ ผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส ได้กล่าวว่า สสส โดยสำนักสนับสนุนการควบคุมปัจจัยเสี่ยงหลัก สนับสนุนโครงการการพัฒนาพื้นที่ชายหาดบางแสน ให้เป็นพื้นที่ท่องเที่ยว สร้างประสบการณ์ต้นแบบ ส่งเสริมการลดปัจจัยเสี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และยาสูบ ซึ่งโครงการนี้เป็นความร่วมมือระหว่าง สี่ หน่วยงานหลักนะคะ ได้แก่ เทศบาลเมืองแสนสุข สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพา และสสส ขับเคลื่อนลดปัจจัยเสี่ยงจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และยาสูบ รวมทั้งพัฒนาพื้นที่ชายหาดบางแสนให้เป็นพื้นที่ท่องเที่ยวต้นแบบ ปลอดภัย และเหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัว โดยมีกิจกรรมสำคัญที่ร่วมกันขับเคลื่อนนะคะ ได้แก่ หนึ่ง การส่งเสริมศักยภาพผู้ประกอบการให้มีบทบาทในการลดปัจจัยเสี่ยงแอลกอฮอล์และยาสูบ สอง สนับสนุนนโยบายการลดปัจจัยเสี่ยงแอลกอฮอล์และยาสูบในพื้นที่ชายหาดบางแสน สาม เชื่อมประสานผู้เกี่ยวข้องในพื้นที่สนับสนุนการลดปัจจัยเสี่ยงแอลกอฮอล์และยาสูบ และ สี่ จัดกิจกรรมส่งเสริมการลดปัจจัยเสี่ยงแอลกอฮอล์และยา ด้านนายณรงค์ชัยคุณปลื้ม นายกเทศมนตรีเมืองแสนสุข จังหวัดชลบุรีได้กล่าวว่า ชายหาดบางแสนเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญที่มีชื่อเสียงของจังหวัดชลบุรีและภายใต้การบริหารจัดการของเทศบาลเมืองแสนสุข ได้มีการพัฒนาด้านเศรษฐกิจ ส่งเสริมการท่องเที่ยว และส่งเสริมการประกอบอาชีพ ควบคู่กับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ทั้งนี้ได้ประกาศเจตนารมณ์และมาตรการกำหนดพื้นที่เฉพาะในการสูบบุหรี่ ควบคู่กับการปรับภูมิทัศน์ให้มีตู้สูบบุหรี่ และจุดสูบบุหรี่ไว้สำหรับบริการนักท่องเที่ยว ที่ประสงค์จะสูบบุหรี่ตลอดแนวชายหาดเพื่อหลีกเลี่ยงการสัมผัสควันบุหรี่มือสองในพื้นที่สาธารณะ อีกทั้งจากสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ชายหาดบางแสนได้ดำเนินการปิดชายหาด พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสในการจัดระเบียบชายหาดด้วยแนวคิดบางแสน New Normal เที่ยวบางแสนวิถีใหม่ เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ใช้พื้นที่ชายหาดเป็นที่พักผ่อน